คุณ คุณเป็นตำรวจหญิงเหรอคะ หญิงผู้เคราะห์ร้ายคนที่วีนัทเอาตัวมาจากโกดังตะกุกตะกักถามพยัคฆ์สาวจากหน่วยหนึ่งสองสามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ แต่วีนัทไม่ตอบ ความเป็นห่วงคุณปู่ทำให้หญิงสาวเร่งความเร็วของรถเพิ่มขึ้นจากเดิม และเนื่องจากเป็นเวลาดึกสงัด ถนนในซอยจึงโล่งตลอดทั้งสาย ไม่ถึงสิบนาทีวีนัทก็เสือกหัวรถปิกอัพเข้าไปจอดณบริเวณหลังโกดัง ซึ่งเธอเพิ่งจะขับหนีออกอย่างสดๆร้อนๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนั้น โดยมีรถจากหน่วยล่าสังหารหนึ่งสองสามและรถตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งแล่นจี้ไปติดๆต้องเบรกตามอย่างกระทันหัน เล่นเอากลุ่มตำรวจที่นั่งแออัดยัดเยียดอยู่บนรถถึงกระเซถลาเข้าชนกันอย่างหัวซุกหัวซุน แต่ก็เป็นชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นพอทุกคนเห็นวีนัทก็โจรพวลงจากรถกลุ่มตำรวจและกองกำลังหน่วยล่าสังหารหนึ่งสองสามก็กูกันลงจากรถ แล้วกระจายกำลังออกบล็อกภูมิเทศหลังโกดังเอาไว้อย่างเงียบเชียบ คุมผู้หญิงนี่เอาไว้ก่อนคุณปู่ของดิฉันโดนขังอยู่ข้างใน วีนัทวิ่งเข้ามาบอกตำรวจให้ควบคุมตัวผู้หญิงคนที่เธอพาออกมาจากโกดังเอาไว้ก่อน และพร้อมกันนั้นเธอก็บอกถึงตำแหน่งที่คุณปู่ของเธอโดนขังอยู่ภายในโกดังให้สารวัตรแผนซึ่งผวาตามมาติดๆทราบด้วยน้ำเสียงเร็วปลือ คุณจะเข้าไปได้ยังไง คุณไม่มีปืน สารวัตรแผนท้วงติงออกมาด้วยความเป็นห่วงแต่วีนัทไม่ยอมฟังเสียงเธอล้วงมือลงไปในย่ามแล้วดึงคุซาลิกามาหรืออาวุธกึ่งเคียวกึ่งลูกตุ้มออกมากระชับถืออยู่ในมือ แล้ววิ่งชาร์จเข้าไปภายในห้อง เล่นเอาสารวัตรแผนและกองกำลังหน่วยล่าสังหารต้องวิ่งตามเข้าไปเป็นงูกินหาง พอเห็นสภาพของศพที่นอนละเกะละกะอยู่ภายในห้องเก็บของ สารวัตรแผนก็ถึงกับอ้าปากค้างเพราะทุกศพโดนฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมทารุณบางศพก็ศีรษะขาดออกจากลำตัวอย่างน่าอเนจอนาถใจ ทั้งหมดนี่คงจะเป็นฝีมือของคุณทั้งนั้นใช่ไหม สารวัตรแผนเอ่ยถามพลางจ้องดูศพแล้วหันกลับมาดูคุซาลิกามาที่อยู่ในมือของวีนัทเหมือนกับจะเดาเหตุการณ์ที่หนีมาได้อย่างทะลุปลุโปร่ง วีนัทมิได้ตอบคำถามสารวัตรแผนแม้แต่คำเดียวความเป็นห่วงนายซาสกิทำให้เธอล้วงมือหยิบซูโกะหรือเล็บเสือจากย่ามออกมาสวมฝ่ามือ แล้วปีนป่ายขึ้นไปหาท่อปรับอากาศอันเป็นเส้นทางที่เธอหลบหนีออกมาจากห้องขังใจกลางโกดังด้วยท่าทางรีบร้อน คุโนชิอิ วีนัทเป็นคุโนชิอิ เป็นไปได้หรือนี่ พอเห็นอาวุธประหลาดคุซาลิกามาและเล็บเสือที่วีนัทนำออกมาใช้ สารวัตรแผนซึ่งผ่านการฝึกและเรียนรู้วิทยายุทธของพวกนินจามาแล้วอย่างโชคโชน ก็อุทานออกมาดังๆด้วยความตื่นเต้นจนสุดระงับ ถ้าสารวัตรมัวแต่เป็นคนขี้สงสัยคุณปู่ของดิฉันก็คงโดนลืมอยู่ในโกดังนั่นแน่ๆเมื่อเห็นสารวัตรแผนเอาแต่ยืนพูด วีนัทซึ่งขณะนี้ปีนเข้าไปในท่อปรับอากาศเรียบร้อยแล้วก็โผล่หน้าออกมาพูดในทำนองแดกดัน แล้วผลุบหน้าหายเข้าไป สารวัตรมือปราบจากหน่วยหนึ่งสองสามต้องวิ่งลากลังไม้ที่กองพะเนินเทินทึกอยู่ริมผนังมาวางซ้อนกัน แล้วปีนตามวีนัสขึ้นไปอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ โดยมีมหกพันธ์และกองกำลังล่าสังหารจากหน่วยหนึ่งสองสาม ทยอยปีนตามขึ้นไปเป็นงูกินหาง จากนั้นกองกำลังทั้งหมดก็คลานตามวีนัสไปตามความคดเขียวของท่อปรับอากาศจนกระทั่งทะลุถึงช่องตะแกรงเหล็กของห้องที่พยัคฆ์สาวหนึ่งสองสามและนายซาซากิโดนพวกลูกน้องมรกตไฟจับมาขัง แต่แล้ว พยัคฆ์สาวจากหน่วยหนึ่งสองสามก็แทบจะหมดแรงพลัดตกจากช่องของท่อไอเย็น เมื่อมองเห็นด้วยตาของตัวเองว่า ภายในห้องที่ตัวเธอและปูโดนจับมาขังแล้วเธอหนีรอดออกไปได้ตามลำพังเพื่อนำกำลังมาช่วยนั้น บัดนี้ว่างเปล่า ไม่มีแม้กระทั่งเก้าอี้รถเข็นของนายซาซากิ ซึ่งวีนัสเพิ่งจะเอาอาวุธและตำราแก้พิษฝนแดงออกจากที่ซ่อนด้านล่างของเบาะนั่งอย่างสดๆร้อนๆนั้นแต่อย่างใด คุณปู มันเอาคุณปูของดิฉันไปเสียแล้ว วีนัสอุทานออกมาพร้อมกับทำท่าจะปีนลงไปในห้องเบื้องล่างแต่สารวัตรแผนซึ่งเพิ่งจะคลานตามมาทันเอื้อมมือไปดึงแขนเอาไว้ซะก่อน ปล่อยฉัน ฉันจะลงไปช่วยคุณปู คุณเห็นประตูเหล็กนั่นไหม นั่นคือช่องทางเดียวที่พวกมันจะเอาคุณปู่ของคุณออกไปจากห้องคอนกรีตนี้ได้ รอให้ผมทลายประตูก่อนสิครับ ขอ เอ็ม เจ็ดสิบสอง กระบอกหนึ่ง สารวัตรแผนพูดพลางชี้ให้วีนัสดูประตูคอนกรีตกรอบเหล็ก และพร้อมกันนั้นเขาก็หันไปขอปืนจรวด เอ็ม เจ็ดสิบสอง ซึ่งสามารถยิงทลายบังเกอร์คอนกรีตจากลูกน้องที่คลานตามมาติดๆเดี๋ยวสะพายปืนพลางใช้เชือกโหนตัวเองลงไปยืนที่พื้นท่ามกลางการเฝ้าดูของหน่วยล่าสังหารที่แออัดยัดเยียดอยู่บนช่องปรับอากาศอย่างชนิดตาแทบไม่กระพริบ สารวัตรแผนปลดจรวดแมกนีโตออกจากบาร์ แล้วกดปุ่มคลายล็อกดึงตัวปืนกลางออกเป็นสองท่อนพลางเดินเข้าไปดูเป้าหมายคือประตูคอนกรีตกรอบเหล็ก จากนั้นก็เดินกลับมานั่งคุกเข่าในท่านั่งยิงในระยะห่างจากประตูคอนกรีตพอสมควร จากนั้นก็ยกตัวปืน เอ็ม เจ็ดสิบสอง ซึ่งทำด้วยไฟเบอร์ขึ้นมาพาดบา ปลดห้ามไก พอเล็งได้ระยะก็กดไกที่อยู่ด้านบนของตัวปืนอย่างปราณีตบรรจง ลูกจรวดที่บรรจุอยู่ณบริเวณด้านท้ายของลำกล้องที่จุดชนวนด้วยระบบแมกนีโตก็พุ่งทะยานออกจากปากลำกล้อง และกระทบประตูเหล็กคอนกรีตระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว มีแสงไฟสว่างวาบพร้อมๆกับมีผงคลีดินที่เกิดจากการระเบิดสาดคลุ้งไปทั่วห้องจนมองเห็นผลของการยิงไม่เห็น แต่นั่นก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับกองกำลังหน่วยจู่โจมที่รอวินาทีอันระทึกใจอยู่บนช่องปรับอากาศ พอสิ้นเสียงระเบิดทุกคนก็โหนเชือกลงมาในห้องเต็มไปหมด เรียกว่าพอควันและผงคลีดินจางลงกำลังพลหน่วยล่าสังหารพร้อมด้วยอาวุธครบมือก็อยู่ในสภาพที่พร้อมจะจู่โจมเข้าไปในประตูเหล็กที่ถล่มทลายได้ในทันทีทันใด พอควันจาง ประตูคอนกรีตกรอบเหล็กอันหนาทึบตันก็โดนจรวดแมกนิโต้ถล่มเป็นรูโหว่ขนาดคนลอดได้อย่างสบาย วีนัทซึ่งทนความใจเย็นต่อไปไม่ไหวกระโจนพรวดมุดช่องโหว่เข้าไปเป็นคนแรกโดยไม่ฟังเสียงร้องปรามจากสารวัตรแผน ทำให้สารวัตรหนุ่มจากหน่วยหนึ่งเก้าหนึ่งต้องโยนซาก เอ็ม เจ็ดสิบสอง ทิ้ง แล้วก็โจนผึงตามไปติดๆด้วยความเป็นห่วงแต่แล้วทั้งวีนัทและสารวัตรแผนก็ต้องชะงักกึกเหมือนกับตีนติดเบรก เพราะในห้องที่ทั้งสองคนถลำพรวดเข้าไปนั้นมีไอเย็นพุ่งสวนปะทะเข้ามาจนสถานเยือกไปตลอดทั้งล่าง ห้องเย็น ห้องเย็นที่สำหรับใช้เก็บอาหารสด คุณสิริพรใส่เสื้อผ้าแบบนี้ประเดี๋ยวได้แข็งตาย ถอยออกไป พอมองเห็นสภาพภายในห้อง สารวัตรแผนก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เขาจึงละล่ำละลักบอกวีนัทซึ่งมีเครื่องแต่งกายชุดแข่งขันยิมนาสติกสวมติดร่างอยู่เพียงชุดเดียวให้ถอยกลับออกไปด้วยน้ำเสียงเลียวปลือ ไม่ ดิฉันจะค้นหาคุณปู พวกมันต้องเอาคุณปูมาซ่อนในห้องนี้แน่ๆทั้งทั้งที่หนาวจนสถานไปหมดทางล่างแต่วีนัทก็ไม่ยอมออกจากห้องเย็น ถ้าพวกมันเอาคุณปู่ของคุณมาซ่อนในห้องเย็นนี้จริงๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกครับคุณปู่ก็คงจะแข็งตายเหมือนกับปลาพวกนี้ สารวัตรแผนพูดพลางชี้ให้วีนัทดูพวกปลาสดตัวแข็งปังที่ถูกแช่เย็นภายในห้องดังกล่าวนั้น แต่ปู่ของฉันไม่ใช่ปลานะยะ วีนัทย้อนขึ้นมาด้วยท่าทางฉุนๆแต่แล้วก็ต้องเอามือกอดอกห่อตัวด้วยความหนาวเหน็บที่ทับทวีเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัวนั้น เดชะบุญ ผนังด้านหนึ่งของห้องเย็นโดนจรวด เอ็ม เจ็ดสิบสอง ถล่มทลายลงเป็นรูโหว่ ฉะนั้นไอเย็นจึงไหลพลูออกไปจากช่องดังกล่าวเสียครึ่งต่อครึ่ง ความเย็นใต้จุดศูนย์องศาจึงค่อยบรรเทาลงอย่างทันตาเห็น จากนั้นกำลังพลของหน่วยล่าสังหารก็ตรวจค้นภายในห้องเย็นดังกล่าวอย่างละเอียดถี่ถ้วน ปรากฏว่า มิได้เห็นร่างของนายซาสกิแม้แต่เงา และนอกจากนั้นสิ่งที่ผิดสังเกตอย่างมากๆก็คือภายในอาณาบริเวณของโกดังข้างในซึ่งดัดแปลงเป็นห้องเย็นสำหรับเก็บอาหารสด ก็ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดปรากฏกายอยู่เลยแม้แต่คนเดียว กองกำลังทั้งหมดจึงต้องล่าถอยกลับไปด้วยความผิดหวัง จากการสอบสวน ห้องเย็นดังกล่าวเป็นของนายเสี่ยมกวยพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งที่วงการพ่อค้าไม่เคยรู้จักหน้าค่าตาตลอดจนชื่อเสียงเรียงนามของเขาเลย และตำรวจก็ไม่สามารถจะสืบหานายเสี่ยมกวยเจ้าของห้องเย็นดังกล่าวนั้นมาดำเนินคดีได้ด้วย เพราะนายเสี่ยมกวยดำดินหายไปอย่างลึกลับพอๆกับนายซาซากิ ข่าวการลักพาตัวนายซาซากินักธุรกิจผู้ร่ำรวยชาวญี่ปุ่น กลายเป็นข่าวพาดหัวตัวยักษ์ของหนังสือพิมพ์หลายต่อหลายฉบับ และก็ไม่เฉพาะแต่นายซาซากิคนเดียวเท่านั้น พ่อค้าและนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นอีกหลายต่อหลายคนถูกขู่ขวัญเรียกเงินเป็นค่าคุ้มครอง และเมื่อบางคนปฏิเสธก็โดนมรกตไฟจับไปขังเพื่อเรียกค่าไถ่ด้วยจำนวนเงินมหาศาลเป็นข่าวคลึกโครมไม่เว้นแต่ละวัน โต๊ะยาวภายในห้องประชุมของมรกตไฟมีชายฉกรรจ์ทั้งชายและหญิงนั่งประชุมกันด้วยท่าทางกระสับกระส่าย เพราะการประชุมครั้งนี้ มรกตไฟมีท่าทางเคร่งเครียดยิ่งกว่าทุกครั้ง แผนที่ประเทศไทยขนาดใหญ่ทาบตรึงอยู่บนผนังห้อง และณบริเวณจุดที่ตั้งของจังหวัดต่างๆมีธงสีแดงปักด้วยเข็มหมุดเรียงรายเอาไว้มองเห็นสะดุดตา ธงสีแดงทั้งหมดคือสถานที่ตั้งของตัวอาคารทำฝนเทียมด้วยบอลลูนในจังหวัดต่างๆของประเทศไทย ชายสูงอายุคนหนึ่งพูดในที่ประชุม พร้อมกับใช้ไม้เล็กๆชี้ไปบนธงสีแดงที่ปักเรียงรายตามตำแหน่งที่ตั้งของจังหวัดต่างๆบนแผนที่นั้น ทั้งหมดมีตั้ง ยี่สิบสอง แห่ง แล้วทำไมคนของเราถึงทำฝนแดงอีกไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว มันมีเหตุผลอะไร ลองอธิบายให้ฉันเข้าใจหน่อยสิ มรกตไฟ ซึ่งนั่งเป็นประธานในที่ประชุมเอ่ยถามพร้อมกับไอแคกๆกระเพาะการระมัดระวังของสถานีทำฝนเทียมด้วยบอลลูนทุกแห่งเพิ่มขึ้นจากเดิมหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้เท่าที่ผมทราบตัวอาคารทำฝนเทียมด้วยบอลลูนใช้ทหารพร้อมด้วยอาวุธสงครามป้องกันอย่างแข็งแรงจนคนของเราไม่สามารถจะเอาสารเคมีขึ้นไปเปลี่ยนได้ ชายสูงอายุอธิบายถึงมาตรการการระมัดระวังของตัวอาคารทำฝนเทียมด้วยบอลลูนให้มรกตไฟฟัง บัดซบ แล้วทำไมไม่ใช้บอลลูนของพวกเราเองล่ะ มรกตไฟสบถด่าความโง่เง่าของลูกน้อง และพร้อมกับแนะแนวทางปฏิบัติให้พร้อมเสร็จ มันยุ่งยากมากนะครับหัวหน้า ถ้าเราใช้บอลลูนทำฝนแดงเอง เราจะต้องดำเนินกรรมวิธีทำฝนเทียมตั้งแต่เริ่มแรกด้วยการเลี้ยงเมฆให้อ้วน แล้วก็จะต้องโจมตีเมฆเพื่อให้เกิดฝนตก ถ้าเราขืนปล่อยบอลลูนที่บรรจุสารเคมีลอยขึ้นไประเบิดในอากาศโดยที่ไม่ได้ทำกรรมวิธีทำฝนเทียมดังที่ผมอธิบายไว้แล้ว มันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพราะฝนก็จะไม่ตกลงมา เราก็จะสูญเสียสารเคมีไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะสารเคมีของเราจะเกิดพิษก็ต่อเมื่อทำปฏิกิริยากับฝนเท่านั้น และนี่คือเหตุผลของการทำงานของเราในช่วงนี้ไม่ได้ผลเท่าใดนัก ชายสูงอายุซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการฝนแดงของมรกตไฟ อธิบายถึงการล่าช้าในการทำฝนแดงให้หัวหน้าองค์การนรกฟังโดยละเอียด เล่นเอามรกตไฟต้องนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ แต่เราก็จำเป็นจะต้องยื่นคำขาดให้รัฐบาลไทยส่งเงินให้พวกเราภายในอาทิตย์นี้ แต่ก่อนยื่นคำขาดเราจะต้องทำฝนแดงในกรุงเทพเพื่อขู่ขวัญรัฐบาลไทยเสียก่อน แต่ก็เป็นชั่วอึดใจหนึ่งเท่านั้น พอนึกถึงเป้าหมายที่ตัวเองวางเอาไว้ มรกตไฟก็ต้องพูดถึงโครงการที่จะขู่ขวัญเอาเงินจากรัฐบาลไทยด้วยดวงตาเป็นประกาย แต่ขณะนี้การทำฝนแดงลำบากมาก เพราะลูกบอลลูนในกรุงเทพและตามจังหวัดต่างๆทั่วๆไปกำลังถูกเพ่งเล็ง คือนำออกไปใช้เป็นโดนจับแน่ ชายสูงอายุคนเดิมออกความเห็นด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ไม่มีอะไรที่มรกตไฟจะทำไม่ได้ อีกสามวันทั้งต้นไม้และประชาชนบางส่วนในกรุงเทพจะโดนฝนแดงล้มตายเป็นเบือ พวกหรือจะต้องไปเลี้ยงเมฆทำฝนเทียมให้เสียเวลาทำไมวะ รอให้มันมีฝนตกจริงๆสิโว้ย พอฝนตกก็ยิงจรวดบรรจุฝนแดงขึ้นไประเบิดกลางอากาศแค่นี้ประชาชนในกรุงเทพก็จะเหลือไม่ถึงล้านคน รัฐบาลไทยจะต้องจ่ายเงินให้เราอย่างไม่มีเงื่อนไข มรกตไฟคำรามออกมาดังๆและพร้อมกับอธิบายถึงแผนการที่จะใช้จรวดบรรจุฝนแดงยิงขึ้นไประเบิดบนท้องฟ้าในขณะฝนตก เพื่อให้สารเคมีทำปฏิกิริยากับน้ำฝน แล้วกลายเป็นฝนแดงตกลงมาทำความพินาศให้กับประชาชนคนกรุงเทพ เล่นเอาชายสูงอายุหัวหน้าโครงการฝนแดงของมรกตไฟต้องอุทานออกมาด้วยสีหน้าแจ่มใส จรวด ผมลืมนึกถึงไปจริงๆ อีกสามวันกรุงเทพมหานครต้องกลายเป็นเมืองหลางแน่ๆ จบตอนที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ